ก็สวัสดีนะครับนักเรียนที่รักทุกคนนะครับ วันนี้ครูสมบูรณ์นะครับปราบจันดีครูโรงเรียนบ้านกุนนาแก้วนะครับก็จะมาสอน โน้ตเพลงชาติไทย นะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็เป็นคลิปที่สอง นะครับ หลังจากคลิปที่แล้วก็เป็นท่อนที่หนึ่งถึงท่อนที่ห้า นะครับ เมื่อนักเรียนฝึก ท่อนที่หนึ่งถึงท่อนที่ห้าได้นะครับก็มาต่อที่ท่อนที่หกถึงท่อนที่เก้าเป็นท่อนจบ นะครับมามาดูเลยนะครับว่าโน้ตเป็นอย่างไรนะครับ ท่อนที่หกนะครับ ซอนลาซอนฟาเรนะครับซอนลาซอนฟาเร ฟาลาซอนมีโด ซอนลาซอนฟาเร ฟาลาซอนมีโดโดมีเร เรเรลาทีลาซอน โดโดมีซอนซอนซอนลาทีโดเรมี เรโดลาซอนลาทีโดมีโดเรโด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  มาเริ่มที่ท่อนที่หกนะครับท่อนที่หกนะครับ ซอนลาซอนฟาเรนะครับ ฟาลาซอนมีโด นะครับเอาอีกรอบนะครับ ต่อไปท่อนที่เจ็ดโดมีเร เลเลลาทีลาซอนโดมีเร อ่านะครับ อีกรอบนะครับ ต่อไปท่อนที่แปดนะครับโดโดมีซอนซอนซอนลาทีโดเรมี โดโดมีซอนซอนซอนลาทีโดเรมี ท่อนที่เก้านะครับเลโดลาซอนลาทีโดมีโดเลโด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  อีกรอบนะครับเลโดลาซอนลาทีโดมีโดเรโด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  อ่า อ่าก็ฝากนะครับ นักเรียนไปฝึกนะครับฝึกให้ได้นะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้อ่าสวัสดีครับ